ไอ้ลูกตัวใดก่อนครับพ่อตัวนี้ครับ ลูก
ตัวนี้เป็นลูกเพชรมงคล
ลูกเพชรมงคลใบเอกสารมีนะครับครบนะครับ
มี
เพชรมงคล เปิดไว้87บ่ครับ
แม่น
87มาต่อรองหน้าคอกได้ครับ พี่น้องมัก ตัวนี้สูงตอนนี้สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สิ129 129 30
128 130ครับ120ขึ้นอยู่ครับ 125ขึ้น
แต่ผู้เจ้าว่าเขาจะว่า130เลยแต่เป็นพวก
130
ตกในคลิปในเนี่ย
ใหญ่ๆงามๆหนาๆนี่ก็แม่ใหญ่ๆครับประจำฟาร์มของคุณพ่อฟาร์มยังก่อนครับคุณพ่อซื้อฟาร์ม
บ่มีสื่อแต่ว่าอยู่บ้านดงหวายโลด
บ้านดงหวายมาครับอันของคุณพ่อยังก่อนครับคอกควายงามบ้านดงหวายเนาะครับเนาะ
แม่น
อันนี้สายยังก่อนครับ
บิ๊กอุทัย
สายบิ๊กอุทัยครับ ข้อไก่เมดล่ะครับข้อ สายเนื้อครับ ควายสายเนื้อใหญ่ๆอ่างๆหนาๆตันๆครับตอนนี้สูง130กว่าจะเข้า40แล้วนะครับ
38
48 38
ไอ้ตัวน้อยตัวมือบิ๊กเอียง
นี่ งามครับ140กว่า อ่างๆใหญ่ๆครับท้อง พี่น้องมาชมมาแวะเวียนเบิ่งได้ครับ ควายงามบ้านดอนหวาย